สวัสดีครับพี่น้องสู่ขุสุคนครับมาพบกับคุณว่านพาแซ่บคือเก่ามาพี่น้องครับแซ่บๆคือเก่าพี่น้องครับผมมื้อนี้ได้คุณว่านได้ลาบหมูพี่น้องครับมาแซ่บๆเหมือนกัน ลาบหมูนะครับใส่หนังหมูใส่ซินจี้พี่น้องครับผมโอ้ยน่ากินมากๆครับผมแซ่บๆร่วมกันลูกพี่น้องครับผมนะครับได้ข้าวเหนียวคือเก่าพี่น้องครับห้าบาทพี่น้องครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเตรียมข้าวเหนียวก่อนอ่ะไว้ฝั่งนี้แล้วกันพี่น้องผักกับผักแกมก็มีถั่วพี่น้องครับแล้วก็ผักกาดมีถั่วพูแล้วก็ต้นหอมพี่น้องครับผมนะครับขอบคุณพี่น้องนะครับที่ค่อยเข้ามาสนับสนุนค่อยเข้ามาเติมกำลังใจคือว่านเสมอมานะครับขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนครับผมมาเสียบๆไปน้ำคุณว่านเลยพี่น้องครับขออนุญาตจักบวกพี่น้องครับผมมาตักคำยังไงแล้วพี่น้องครับผมใส่ซินจี้พร้อมครับผมซินจี้กับหนังหมูผัดแบบหอมๆครับผมคำเด็กแข็งมันพี่น้องครับจัดเลยเป็นแบบสูตรผัดพี่น้องผัดแล้วก็คั่วแห้งๆพี่น้องโอ้ยข้าวเหนียวคุยแล้วพี่น้องครับขออนุญาตใส่มือนะครับผมขอโทษขออภัยนำอืมตักสดแสดงความฉ่ำของน้ำพร้อมพี่น้องครับผมอืม ใส่หนังหมูแบบ หอมๆลวก แล้วก็มาซอยไปนะครับโอ้ยยังแซ่บ อืม ซินจี้แบบหอมๆ อืม ตักสดเอาตักสดเอาเลยไปเลยครับผม อื้อหือ โอ้แซ่บแฮงพี่น้อง อืม เผ็ดพี่น้อง ตักสดเลยพี่น้อง อืม อืม โอ้ยแซ่บคักพี่น้องครับลาบหมู นะครับแต่ว่า กินบ่ไหวพี่น้องครับโอ้อิ่มพี่น้องครับผม ขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของคุณว่านนะครับครับจะได้กับฟังรับชมคลิปวิดีโอใหม่ถัดไปของคุณว่านนำนะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับช่องของคุณว่าน เอาไว้นำนะครับผมสำหรับมื้อนี้คุณว่านขออนุญาตลาไปจากพี่น้องเอาไว้เพียงเท่านี้พบเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับผม